สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนแพทริกจากช่อง Easy IT นะครับ วันนี้ก็กลับมากับคลิป Excel อีกแล้วนะครับ โดยหัวข้อในวันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการสร้าง QR Code บนโปรแกรม Excel แบบง่ายๆกันนะครับ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยให้เพื่อนๆไปเช็คเวอร์ชัน Excel ของเพื่อนๆกันก่อนนะครับ ว่าเวอร์ชันของ Excel เนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไร โดยถ้าเป็นเวอร์ชัน365 นะครับ จะสามารถใช้สูตร image ในการสร้าง QR Code ได้เลยนะครับ ซึ่งจะค่อนข้างง่าย แล้วก็ถ้าเรามีปริมาณ QR Code เยอะๆเนี่ยที่เราต้องการสร้างเราสามารถที่จะลากสูตรลงมาทีเดียวได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเวอร์ชันของเพื่อนๆเนี่ยไม่ใช่ 365 นะครับ อันเนี้ยอาจจะต้องไปโหลดตัว add-in เข้ามานะครับ ซึ่งใน Excel เนี่ยเขาก็จะมีตัว add-in ที่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะทำในลักษณะนี้ยังไงนะครับ ครับสำหรับขั้นแรกนะครับ เราต้องเช็คก่อนนะครับว่าโปรแกรม Excel ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ โดยวิธีการเช็คง่ายๆ ก็คือเราแค่ไปกดตรงไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ตัว Account นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยด้านขวาข้างใต้ตัว Product Information นะมันจะเขียนว่าเป็น Microsoft Excel 365 หรืออันนี้เครื่องผมเป็น 365 นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ย ถ้าเครื่องของเพื่อนๆเป็น 2021 หรือ 2019 อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ได้มีฟังก์ชัน Image ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปใช้วิธีการไปโหลดตัว Add-in เข้ามาใส่นะครับ แต่ว่าในสเต็ปแรกนะครับ ผมจะให้ดูวิธีของตัวโปรแกรมตัว Excel 365 ก่อนนะครับ ว่าจะทำในลักษณะนี้ยังไง ครับก็เดี๋ยวผมจะสร้างชีตเปล่าขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตก๊อปตัวข้อมูลมาก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆไปใส่ลิงก์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ในการที่จะ generate ตัว QR code ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมก๊อปลิงก์มาอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเนี้ยหรือว่าไอ้ text ตัวเนี้ยไว้ข้างใต้ description ของ YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถไปก๊อปแล้วไปวางได้เลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยหลังจากที่เราใส่ลิงก์เข้าไปนะครับ เราได้ลิงก์มาแล้วเนี่ย เราก็ไปใส่สูตร image นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก๊อปตัวนี้มาก่อน ก๊อปลิงก์ตัวนี้มา แล้วก็เท่ากับ image นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ตัวนี้เข้าไป แล้วก็อย่าลืมใส่ตัวฟันหนูด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะกรอกตามนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีฟันหนูแล้วก็มีตัวลิงก์ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยไอ้150คูณ150 จะเป็นขนาดของ QR code นะครับ เพื่อนๆสามารถกำหนดได้นะครับ แล้วแต่ถ้ายิ่งใหญ่ก็คือ QR code จะยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ใส่เป็นตัว text ตัวนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เราต้องมาปิดฟันหนูตรงนี้ แล้วก็เราจะต้องใส่ตัว and นะครับ ไปแล้วก็จะมีการใส่ช่องที่เป็นข้อมูลลิงก์ของเรา หรือว่าตัว text ของเราที่เราต้องการ generate QR code ซึ่งในที่นี้เนี่ยของผมจะใช้ช่อง C3 นะครับ ผมก็ปิดวงเล็บไป หลังจากนั้นเราก็จะได้ QR code หน้าตาแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช้งานได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองสแกนโดยใช้มือถือ สมาร์ทโฟนของเพื่อนๆได้นะครับ ว่ามัน ลิงก์เข้าไปในตัว URL เว็บไซต์ที่เราต้องการได้หรือเปล่านะครับ รวมถึงเราก็สามารถที่จะ ใช้กับ text ได้ด้วยนะครับ เช่นตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนี่ย หรือจะเป็นคำว่า Patrick Easy IT นะครับ เราก็สามารถ generate QR code หรือสร้าง QR code ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่ง เราก็มาแค่ลากสูตรลงมานะครับ QR code เนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นอัตโนมัติ ซึ่งค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดเรามี Excel เวอร์ชัน365 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ 365 นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวผม copy ตัวนี้ออกมาก่อน โอเคครับ เราต้องมีการโหลดตัว add-in เข้ามานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ใช้ 365 นะครับ เพื่อนๆลอง พิมพ์คำว่า image ไปก็ได้ มันจะไม่ขึ้น มันไม่ใช่ ต้องเป็น image อย่างนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นตัวฟังก์ชันให้เพื่อนๆคีย์เข้าไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คิดไว้ได้เลยว่าไม่ใช่ 365 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีการ add ตัว QR code เป็น add in เข้าไปนะครับ โดยไปกดที่ add in นะครับ ในหน้า home นะครับ ใน ribbon home นะครับ แล้วก็ไปกดที่ more add in จากนั้นเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่าง Office Add-in เข้ามานะครับ เราก็ไป search คำว่า QR code แล้วก็กดตรง search เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้มาเลือกที่ QR for Office นะครับ ตรงนี้ก็กด add เข้าไป แล้วก็กด continue จากนั้นเนี่ยจะขึ้นตัวหน้าต่างด้านขวาขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเปลี่ยน ตรงนี้เป็น custom นะครับ แล้วเราก็มา copy URL หรือว่า text ที่เราต้องการ generate QR code นะครับ มาแปะไว้ได้เลย แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วก็มากด insert นะครับ มันก็จะปรากฏ QR code หน้าตาแบบนี้เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทำทั้งหมดดูนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ Excel โอเค โอเค เราสามารถทำกับ text ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ insert เข้าไปตัวสุดท้ายตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยพอเราได้นะครับ เราจะเห็นว่าความแตกต่างคือว่ารูปที่เราได้มันจะเป็นเหมือนรูปลอยๆ float ออกมานะครับ คือมันจะไม่ได้ เข้าไปฝังอยู่ในตัวเซลล์เหมือนกับการใช้สูตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องมีการปรับ ตัวขนาดเอง แล้วก็แบบมีการยืดขยายเซลล์เอง ถ้าเราอยากจะให้มันไปลงล็อกอยู่ในเซลล์นั้นๆนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่าเราก็สามารถที่จะ copy QR code เนี่ยไปไว้ที่แบบในโปรแกรมอื่นได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ เราต้องมานั่งขยายเซลล์เอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรามีปริมาณตัวข้อมูลที่เราจะ generate QR code หรือสร้าง QR code เยอะๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเสียเวลามากๆนะครับกับการที่จะก๊อปมาวางแล้วก็มาลงแล้วค่อย insert เข้าไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้ 365 เนี่ยมันจะค่อนข้างรวดเร็วกว่านะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ครับวันนี้ก็จบไปกับคลิปการสร้าง QR code ในส่วนของ Excel ที่เป็นเวอร์ชัน365 แล้วก็ไม่ใช่ 365 นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด subscribe ให้ช่อง Easy IT เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปในอนาคตนะครับ วันนี้แพทริกจากช่อง Easy IT ก็ขอลาไปณที่นี้นะครับ ก็อย่าลืมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ